แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ควบคู่ไปกับ เอ็กตร้า-กรีนนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เตรียมตัวมาหรอก แต่ว่า เห็นความสวยแล้วก็อดใจ เผื่อแผ่พี่น้องชาวเกษตรกรที่รักการทำอาชีพแบบนี้ไม่ได้ครับ ผมก็ เลยมาบอกกล่าวให้นะครับ เอ็กตร้า-กรีนนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยแล้วก็จะเจอเบอร์โทรนะครับ แอนดีไลน์นะครับ นั่นแหละ แล้วก็จะเจออันนั้นเลย แล้วก็สอบถามข้อมูลได้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ขอกดไลค์กดแชร์ให้ผมสักหน่อย สักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะครับ อันนี้ครับ ขี้หมูแห้งนะครับ ผมเอาขี้หมูแห้งมาแทนปุ๋ยนะครับ แล้วก็ ใช้ควบคู่ไปกับเอ็กตร้า-กรีนนะครับ ใช้ไปควบคู่กับเอ็กตร้า-กรีนนะครับ ผมใช้ไปควบคู่กันนะครับ แล้วมันก็ดูเขียวสดวันนี้ยามเย็นนะครับ เพิ่งจะกลับมาถึงนะครับ จากไปเอาขี้หมูมาจาก ทางไหนอะทางราชบุรีนะครับ ผมก็ไปเอามาไกลอยู่ แต่ก็พยายามจะไปหามาครับ ก็ไม่ได้ง่าย อันนี้ครับ จากที่มัน เอาเข้าเรื่องดีกว่านะครับ จากที่มันเป็นจาก ไวรัสแล้วอะฮะ นี่ครับ มันส่งผลนะครับ ที่หลังจากฉีด เอ็กตร้า-กรีนมานะครับ จากเจอไวรัสหนักๆมา แล้วก็นี่เริ่มส่งผลนะครับ เป็นติดดอกออกลูกแล้วครับ เริ่มเป็นแล้วครับ ผิวพรรณสวยมากครับผม อันนี้ครับ หลังจากที่ผมใช้มา3 เดือนนะครับ 3 เดือน อันนี้ ว่าเร็วๆเลยนะครับ ทุกคนนะครับ ก็จำเอานะครับเอ็กตร้า-กรีนนะครับ เอ็กตร้า-กรีนพิมพ์เข้าไปนะครับ จะเจอผม เจอเลยครับ แล้วนั่นแหละ ที่สวนผมนี่นะครับ ผมวันนี้ยามเย็นพามาชมสวนเล่นๆนะครับ ไปเอาขี้หมูมา1 ตันนะครับ แล้วเพื่อจะลงแต่ลงไปแล้วครับ2 ตัน แล้วลงอีก1 ตัน แต่ก็มันไม่พอครับ2 ตันไม่พอผมก็เลยมาเอามาใหม่ ครับ เพื่อให้มัน ดูดีขึ้นนะครับ เนี่ยจากไวรัสแล้วมันก็เป็นอย่างนี้เลยครับ ดีขึ้นครับ ใช้ได้ ติดดอกออกบานเลย ใช้ได้ครับ นี่ครับ จากต้นนี้ที่มันเคยเป็นไวรัสเนี่ยลูกเก่ามันยังอยู่นะครับ เนี่ยลูกเก่ามันยังอยู่เนี่ยมันเป็นไวรัสนะครับ แล้วทีนี้มันก็ผมก็เด็ดยอดมันออก นะครับ ผมเด็ดยอดมันออกนี่นะครับ เด็ดยอดออก หักยอดเลยอะ่ะ แล้วมันก็แตกใหม่นี่ครับ จากหลังใช้มา3 เดือนนะครับ เวลามันเป็นแค่นี้ ได้แค่นี้ครับเนี่ย ติดดอกออกยอดใหม่กำลังใหม่เลยนะครับ นี่ สวยเขียวครับ ทีแรกมันจะแย่แล้ว ผมก็คิดว่ามันไม่ไหวแล้วมั้ง ผมก็เลยหักยอดทิ้งนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เกษตรมือใหม่จากจังหวัดกาญนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าขอให้ทุกท่านโชคดี ถ้าได้ใช้แล้วขอให้โชคดีเหมือนผมนะครับ ขอบคุณมากครับ